สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมเฮียหมีนะวันนี้ Fit From Home นะครับเราก็จะมาวิดพื้นกันนะฮะแต่เป็นการวิดพื้นอย่างง่ายนะฮะโดยที่เราคุกเข่าไว้นะฮะสำหรับลูกพี่ที่ยังไม่มีกำลังแขนนะครับก็คุกเข่าไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เราจะวิดพื้นแต่เราจะไม่ได้วิดพื้นอยู่กับที่ละนะฮะเราจะวิดพื้น กลางซ้ายนะฮะแล้วกลางขวาก็คือวิดพื้นเป็นเหมือนเป็นครึ่งวงกลมอย่างเงี้ยนะฮะไปแล้วก็กลับนะฮะก็ง่ายๆเลยนะฮะเล่นกัน เซตละสิบทีนะครับเล่นทั้งหมดสามเซตนะฮะพักหนึ่งเซตก็หนึ่งนาทีนะครับก็ค่อยๆเริ่มเล่นไปนะฮะสำหรับลูกพี่ที่ยังไม่ค่อยมีกำลังก็อย่างที่ผมบอกนะว่าให้คุกเข่านะฮะแล้วก็ เอนกดน้ำหนักตัวเท่าที่เราทำได้นะเท่าที่กำลังแขนเราทำได้แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นมานะฮะทุกครั้งที่ออกแรงก็หายใจออก นะครับโอเคเข้าใจตามนี้นะฮะอ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับเซตที่หนึ่งเริ่มจาก นะวิธีการนะก็ มือเนี่ยนะครับก็ประมาณหัวไหล่นะเวลากางออกมาเนี่ยนะประมาณหัวไหล่ นะครับ อ่าโอเคมาเลยสิบทีนะครับ เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค เนี่ยครับสิบทีนับเป็นหนึ่งเซตนะฮะก็หายใจครับหนึ่งนาที มาครับถ้าใครรู้สึกว่า ไม่เหนื่อยมากนะฮะเราก็จะมาต่อเซตที่สองกันเลยครับ อย่าลืมนะฮะความกว้างเนี่ยประมาณหัวไหล่นะครับ เริ่มครับเซตที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค เซตที่สอง พักครับ หนึ่งนาทีหายใจ แม่ เห็น ดูเหมือนง่ายนะแต่ก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะครับ มาฮะ เซตที่สามนะครับก็อย่าลืมหายใจไปด้วยนะฮะพักประมาณหนึ่งนาทีนะครับพยายาม control ตัวเองดีๆนะฮะเออนะครับแล้วก็ ลงเท่าที่เราทำไหวนะฮะมาฮะเซตที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ก็ วันนี้เราจะมา เล่นกันแค่สามเซตนะฮะก็คือเซตละสิบทีนะฮะจากตรงกลางนะฮะไปซ้ายนะครับแล้วก็วนมากลางแล้วมาขวานะฮะก็คือนับลงไปก็หนึ่ง สอง สามนะฮะทุกครั้งก็ให้หายใจออกนะฮะสังเกตว่าใช้พื้นที่ค่อนข้างน้อยมากเลยนะฮะอยู่ที่ไหนก็ออกกำลังกายได้นะครับเซตละสิบที สามเซตเท่านั้นเองนะฮะยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ